สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับนะคะ มาพบกันในคลิปนี้ เรานำเสนอให้ชมกับรถกระบะมือสองสภาพหล่อๆนะคะ ราคาสุดคุ้มค่ะทุกท่าน รถคันนี้นะคะเป็นรถกระบะ isuzu d-max นะคะ ปี 08 ค่ะ เป็นรถบ้านเจ้าของขายเองค่ะ เพราะว่าเจ้าของไม่มีเวลาขับนะคะ มีรถหลายคันค่ะ จึงส่งต่อให้ท่านที่กำลังตามหาไปใช้งานได้นำรถไปใช้งานกันต่อนะคะ D-Max คันนี้นะคะ ราคา 159,000 บาทค่ะ สีสวยตลอดทั้งคัน ภาษี 67 หน้าเดิม ท้ายเดิม น็อตไม่ขยับค่ะ เครื่องดีไม่ไอ ไม่ควัน รถสภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ 159,000 บาท รถอยู่ในอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อโทรหาผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดหมายวันเวลาและไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ